เบิดเร็วแท้ ไหน บ่าวเบียร์ อาจารย์นักดนตรี
มาแล้ว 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 โอ้ มาแล้ว
อาจารย์นักดนตรีสีเขียวมา มา
แล้วท่านจะได้พบกับหนุ่มก้านยาวโอสตอรี่นะฮะ
อันนี้สีแดงนะครับ สีแดง อาจารย์นักดนตรีผมไปไหนนี่ โอ้โห อ๋อ ไปลงเครื่องไฟอยู่ ท่านพูดเป็นยังไงเนาะ อ๋อ อาจารย์นักดนตรีติดภารกิจอยู่นะครับ ถ้าไม่ไปทำตรงนั้นเนี่ย เราจะไม่มีเสียงใช้กันนะครับ ขอท่านอื่น ขอท่านอื่น สีเขียว สีเขียว สีเขียวผมเห็นแล้วใครนะครับ สีเขียวครับ เชิญครับ สีเขียวครับผม มาเลยครับผม มาเลย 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 สีเขียว สีเขียว ใคร ทัพภู ทัพภูสีแดงเปล่า ทัพภูสีแดง ทัพภูสีแดง สีเขียว สีเขียว พี่อนุวัฒน์ พี่อนุวัฒน์ ไหน ไหน ลุงจิมอยู่ไหน ลุงจิมก็ไม่อยู่
อีพ่อไม่อยู่ อีพ่อไม่อยู่
พ่อไม่อยู่ เฮ้ย ส่งกรรมการ กรรมการอีกแล้ว ไม่เอากรรมการ ไม่เอากรรมการ พี่ดีเด เออ พี่ดีเดสีเขียวเนี่ย ขอมั่งมี มา <laughs> มา เอาใครไม่ได้ก็จะเอามั่งมีนี่แหละ มา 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 หนึ่งคน หนึ่งคน ผู้ชายครับผม มา มา มาร่วมกัน มาร่วมสนุกนะครับ โอ้โห มา ใส่เสื้อสีเขียวมาด้วยนะครับ ใส่เสื้อสีเขียวมาซะด้วยนะ เหมาะเลย เหมาะเลย ทำไมผมรู้สึกผมเปื้อนเปื้อน เออ มา สีเขียว กติกานะครับ กติกาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ผู้หญิงนะครับ ไดไปก่อนนะครับ ไดไปก่อน แม่เลือกหลุมไหน หลุมนี้นะ เออ คุณพี่เลือกหลุมไหนครับ หลุมนี้ โอเค พอเราได้มาเข้าหลุมปุ๊บนะครับ ใช้มือหยิบไปวางให้ผู้ชายนะครับ ผู้ชายเขาก็จะได้มาเข้าเป็นอันจบเกมนะครับ โอ้ เลือกอันนี้นะ โอเค
หลุมใครหลุมเราใช่ไหมพี่
แม่น
หลุมใครหลุมเรานะ แม่น ห้ามหลงหลุมนะ
ห้ามเข้าหลุมอื่น
โอเค
เล็งเป้าตัวเองดีๆ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนะครับ จากช่องไหนครับ จากช่องไหน
ขอเสียงตบมือโอสตอรี่
โอ้ น้ำยำ
โอ้ my god โอ้
นะครับผม จากช่องไหนครับ
ป้าจำลองสหาย
มีใครมียาดมไหมฮะ
ต้องเติม ต้องเติม
ต้องเติมแล้วแหละ
ต้องเติมแล้ว
นะ เดี๋ยวแข่งเสร็จเติมให้ โอเคนะครับ จากช่องไหนครับ นี่ ป้าไทยบ้าน Channel นะครับ จากช่องไหนครับ นี่ บายมั่งมีนะครับ ผู้หญิงก่อน พร้อม ไม่ต้องซ้อม ลูกนี้ซ้อมไหม เอา ลอง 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 อ่ะ แม่ แม่ลอง ลอง ฮึบ
แม่ลอง ลอง ฮึบ คืออะไรพี่
ได้ศูนย์แล้วนะ โอเค ได้ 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 โอ้ ทำไมมันเอียงอะแม่ แม่ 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 เนี่ย แม่
อีแม่ แม่ อีแม่ปั่นใส่โป่ง
แม่ แบบนี้เราไว้ตอนแข่งจริง ตอนเราซ้อมอย่าทำให้เขาเห็นสิ เอาไว้ตอนแข่งจริง เออ นะ โอเค โอเค โอ้เนาะ ได้นะครับ
กรรมการมี
ไปก็มี พร้อมฮะ
มีบทเรียนแล้วใช่ไหมกรรมการ
โอเค
เพราะฉะนั้นอย่าปาก
โอเค เห็นอะไรผมก็จะเงียบๆไว้นะ อ้าว ฝ่ายหญิงพร้อม พร้อม เริ่ม ในตอนนี้สีเขียวนำมาครึ่งทางแล้ว ครึ่งทาง สีแดงตามตูดมาติดๆ แซงแล้ว สีแดงแซงแล้ว สีแดงแซงแล้ว เข้าไหม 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 แม่ แม่ยังเป็นต่ออยู่ แม่อยู่หน้าหลุม แม่อยู่หน้าหลุม ใจเย็นๆ แม่ใจเย็นๆ แม่ใจเย็นๆ เออ ตี ตีแม่ตี ตีแม่ตี ตี ตีแม่ตี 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 ซ้าย แม่ไปยืนอยู่หลังลูก หลังลูก เออ หลังลูก ตี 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 แม่อีกที อีกที อีกที โอ้ อีกที อีกทีแม่ จะเข้าแล้ว จะเข้าแล้ว เร็ว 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 ฮึบ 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 แม่อีกที เฮ้ย เฮ้ย แม่ย่อลง แม่ย่อลง เออ เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่เข้า ครึ่งลูกยังไม่เข้า ครึ่งลูกแล้ว แม่เราไปต่อ เราไปต่อ เร็ว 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 แม่ แม่มาแล้ว แม่ เอ้ย นี่ นี่ นี่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แม่ยังสับขาหลอกอยู่ อีแม่ยังสับขาหลอก สับขาหลอกนิดหน่อย
นี่ เอามา แม่ อีกทีแม่ ใจเย็น เออ ดี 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 เอา เร่ง เร่ง เร่งแม่ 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 เร่ง เร่ง เฮ้ย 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 อีกที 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 เย้ ไป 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 เร็ว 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 เราไปต่อ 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 เร็ว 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 สีแดงเร็ว เร็ว เร็ว สีแดง เร็ว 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 แดงให้ทัน แดง เร็ว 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 แดง แดง เร็ว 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 สีเขียวไปทะเลแล้ว ไปเร็ว เร็ว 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 นี่ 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 เร่ง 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 เร่ง
เอาละครับ สีเขียวเหนียวซับนำมาแล้วนะ สีแดงยังตามมา โอ้ ยิง โอ้โห บ่แม่นฟุตบอล มันบ่แม่นฟุตบอล
ไปขุดมา ไปขุดมา ขุดมา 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 ขุดมา
สีเขียวใกล้เคียงมากครับ ตอนนี้จ่อที่หลุมแล้ว จ่อที่หลุมแล้ว สีแดง โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนะ
เฮ้ย เนี่ย เราชอบเข้าข้างหลังอะ เร็ว
โอ้ ว่าไง โอ้ ยังเล็งอยู่ซ้าย
นิดเดียว
นิดเดียว จ้อง จ้อง จ้อง
ประคอง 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 ฮึบ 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 กลับไปอีกที เร็ว ใจเย็นๆ เขากลับไปตั้งหลักอยู่
สีแดงค่อนข้างจะแรงดีนะครับ เตะทีเดียวโน่น
มาเร็ว เร็ว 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 สีเขียวใจเย็นๆ สีเขียวใจเย็นๆ สีแดงใจเย็นๆ
สีเขียวใกล้เข้ามาแล้ว สีแดงจ่อที่ปากหลุมแล้วครับ โอ้ ว่าไง โอ้ ว่าไง โอ้ เล็งแล้ว พลาดไปนิดเดียวครับ นิดเดียว มาแล้ว มาดูที่สีเขียว สีเขียวว่าไง สีเขียวนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ทีเดียว ทีเดียว เอาให้เข้า โอ้โห เยี่ยม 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 เยี่ยม
เอา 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 เอา
กรรมการเห็นเมื่อกี้ เอามาใหม่ เอามาใหม่ เร็ว เร็ว เร็ว
ตั้งหลักใหม่ครับ ตั้งหลักใหม่ สีเขียว
ใช้ความสามารถ ใช้ความสามารถ ฮึบ นิดเดียว ใจเย็นๆ ช้าๆ ช้าๆ เนิบๆ แน่นๆ เนิบๆ แน่นๆ อึด อึด นิดเดียว นิดเดียว เบาๆ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
เอา เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เร็ว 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 สีแดงชนะแล้วเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว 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 ฮะ อ่ะ เขาอย่าว่าอะไร เดี๋ยวมันติดตาเขา
เมื่อกี้ใบมันมีสีไหนนะ
สีเขียว
สีไหนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเงียบไป เงียบ โอเค
และผู้ชนะในแมตช์นี้ก็คือ สี
แดง สีแดง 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 รับรางวัลนะครับ รับรางวัลทั้งสองชุดเลยนะครับ ส่งตัวแทน
ไม่ใช่อะไร
คำคมเหนือฟ้ายังมีฟ้า
ไม่ใช่ฮะ หูนะครับ แป้งยังไม่ออกจากจมูกจากหู